สวัสดีทุกคนนะคะ นี่วันนี้เราพามาดูอะไรอะไร นี่คือ ต้นอะไรใครรู้จักบ้างคะ มีดอกมีดอกสวยสวยนี่นี่ดูดูดู นี่จ้าดอก ติดลูกแล้วนะคะ ดอกแบบนี้ก็คือ เอ่อเขาจะติดลูกแล้วนะคะ นี่ แต่บางครั้งถ้าเขาบานแล้วเนี่ยเขาก็จะร่วงนะคะ ทุกคนก็ไม่ได้ไม่ได้ติดลูกทุกลูกนะคะ ก็จะมีสอง สาม สี่ ห้าลูกนะคะ ในหนึ่งช่อเนาะนี่ค่ะ ช่อหนึ่งหนึ่งหนึ่งช่อนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ เห็นไหม เราก็ได้ทำการตัดแต่งกิ่งของเขานะคะ นี่ ให้เขาโปร่งๆนี่ก็คือลูกของเขาจ้าลูกดิบๆอยู่ เห็นไหม นี่ลูกยังดิบๆอยู่ นะจ๊ะ จะเป็นทรงนี้เนาะ อ้าวแล้วก็นี่นี่ดอกที่บานแล้วจ้ะอ่าเห็นไหม คล้ายๆดอกขี้เหล็กเลยจ้ะทุกคน นะจ๊ะ นี่ใบเขาจะเหมือนใบคูณนะคะทุกคน เหมือนใบคล้ายๆใบคูณเลยนี่ใบคูณบ้านเรานะที่ดอกสีเหลืองๆอะค่ะ นี่เห็นไหม ใบจะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็คือต้น พีนัทบัตเตอร์นะคะหรือต้นเนยถั่วนะคะที่มีถิ่นกำเนิดนะคะ เขาเขามาจาก อ่าประเทศประเทศแถวแถบอเมริกาใต้นะคะทุกคนอเมริกาใต้ซึ่งเป็นผลไม้ที่ ต้นเนี่ยจะเป็นไม้ประดับได้ด้วยดอกจะเป็นไม้ประดับได้ด้วยและผลก็จะเป็นไม้ประดับได้ด้วยผลมีประโยชน์มากนะคะมีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะมีสารแคโรทีนคล้ายๆใน พวก ผลไม้ที่มีสีแดงสีส้มนะคะทุกคนนะ นี่ เห็นไหม สวยต้นโตแล้วก็มีลูกแล้วนะคะทุกคนมีลูกให้เก็บกิน ไปหนึ่งรอบแล้วอันนี้เป็นต้นใหม่ที่เพิ่งปลูกนะจ๊ะ อ่ะดูดูนี่ลูกอ่าลูกต้นนี้ยังยังลูกยังไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่า ก็ได้ชิมไปแล้วรุ่นหนึ่งนะนี่กำลังออกอีกนะคะ ผลไม้ชนิดนี้จะออกมาให้กินทั้งปีเลยค่ะทุกคนนี่นี่นี่ งอกเองค่ะ เห็นไหม เขาเรียกอะไรเนาะแมงลักแมงลัก ภาษาบ้านเราเรียกอะไรอะ แมงลัก อะไรนะอีตู ผักอีตูอีตู นี่ จะบอกเทคนิคและวิธีการ หมักปุ๋ยนะคะให้ ได้ สารอาหารครบนะคะสำหรับพืช ที่ เป็นไม้ประดับได้ด้วยแล้วก็กินผลได้ด้วยนะคะก็จะแนะนำให้เป็น ปุ๋ย ปลอดสารนะคะทุกคนเป็นปุ๋ย อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นปุ๋ยอินทรีย์นะคะเป็นปุ๋ยอินทรีย์เนาะก็อย่าใช้เคมีนะจ๊ะดินก็จะเสียแต่ถ้าเราใช้ปุ๋ยอินทรีย์ที่เราหมักเองจาก นี่นะคะ ทุเรียนจ้าเปลือกทุเรียน แต่อันนี้ เราไม่ได้หมักนะจ๊ะเราเอ่อกินเนื้อแล้วเราก็เอาเปลือกทุเรียนนะจ๊ะมาวางวางวางเรียงเรียงกันไว้เลยนะจ๊ะ แล้วก็ เวลาที่เรารดน้ำเนี่ยเราจะใส่ อี เอ็ม ไปนิดนึงนะคะ ในถังบัวเนาะใส่ อี เอ็ม ไปนิดนึงแล้วเราก็รดราดต้นไม้ไปธรรมดานะคะแล้วเขาก็เปลือกทุเรียนก็จะ ย่อยสลายนะคะนี่นะคะไป เรื่อยๆนะคะทำให้เป็นปุ๋ยกับต้นไม้ของเราแล้วก็ประหยัดค่าปุ๋ยด้วยจ้ะทุกคนดินดีประหยัดค่าปุ๋ยแล้วก็ปลอดสารนะจ๊ะ ดีเวอร์ขอบอกนี่อันนี้ก็เราก็หมัก หมักดินเอาไว้เองนะจ๊ะ หมักดินเอาไว้ก็มีพวกเศษอาหารในครัวเรือนนั่นแหละนะ น้ำกงน้ำแกงเปลือก เอ่อผลไม้ เศษผักต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นกระหล่ำปลีกวางตุ้งนะต้นหอมผักชีอะไรที่มันเน่าแล้วหรือหรือที่ เรากินเหลือๆนะจ๊ะก็ เอามาขุดขุดดินแล้วก็ถมไปแล้วก็ มาคุยๆให้เขากลับไปกลับมานะคะให้ ให้เขาย่อยสลายง่ายๆนะจ๊ะถ้าเราฝังเอาไว้เนี่ยระยะเวลาในการย่อยสลายก็จะนานนิดนึงนะคะแต่ถ้าเราเอาเสียมเอาจอบมาขุดๆคุยๆนะคะขยับเขานิดนึงเนาะ นะให้จุลินทรีย์ทำงานได้เร็วๆเนี่ยเขาก็จะย่อยสลายได้เร็วปกติดินบ้านเราจะแดงมากนะทุกคนเนี่ยหน้าบ้านจะเป็น จะเป็นดินภูเขานะคะเป็นดินภูเขาดินแดงดินเหนียวนะเราก็มาหมักแล้วก็ปลูกต้นหมากรากไม้ของเราที่เราชอบ ตรงนู้นก็จะเลี้ยง เลี้ยงปลาช่อนนะคะทุกคน ปลาช่อนนะแล้วก็มีผักบุ้ง นี่ ผักบุ้งไปให้ปลาช่อนกินนะเดี๋ยวเราก็จะมีแหล่งอาหารนะจ๊ะ เห็นไหมอยู่ภูเก็ตก็ทำได้จ้า ไปแล้ววันนี้มา นี่มาแนะนำ สวนเกษตรเล็กๆหน้าบ้านเรานะจ๊ะใครชอบก็ทำตามนะ นี่สดชื่นจ้ะมีความสุขนะจ๊ะ แดดเริ่มออกและสายแล้วไปทำงานต่อไปแล้วจ้า